เครื่องรางนำโชคประจำวันเกิดสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง มีความขยัน แต่ในขณะเดียวกันมักเป็นคนที่มีอารมณ์ร้อน ฉุนเฉียวและโมโหง่าย เป็นคนขี้สงสาร อ่อนไหวง่าย ขี้เกรงใจ นอกจากนี้ยังมีลักษณะการใช้จ่ายที่ใจใหญ่ และมักใช้เงินเก่ง แต่ก็หาเก่งเช่นเดียวกัน พญาครุฑจะช่วยกำจัดสิ่งไม่ดีออกไป สัตว์ร้ายไม่กล้าเข้าใกล้ ปกป้องภัยอันตรายต่างๆ เมื่อได้บูชาพญาครุฑจะช่วยมอบอำนาจ ความยิ่งใหญ่ให้กับชีวิต จะนำความเจริญ ตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมไปถึงนำโชคลาภและความร่มเย็นเป็นสุขมาให้ นอกจากนี้คนที่เกิดวันอาทิตย์ยังสามารถพกพารูปปั้นสิงห์ ทับทิม หรือโทปาซเป็นของนำโชคได้อีกด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องมูเตลูชาแนลด้วยนะครับ